สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรสลินจันทรังสี
และดิฉันนางสาวธทัศน์ภูลทโรค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์วัฒนา ซึ่งเป็นคุณครูในดวงใจของเรานะคะเชิญในพบกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันนี้พบกับคุณครูในดวงใจนะคะชื่อคุณครูวัฒนาใจเหมือนนะคะจากหมวดภาษาต่างประเทศค่ะวันนี้เราก็จะมาเอ่อเอ่อฟังชีวประวัติของอาจารย์กันนะคะ
เรามีคำถามนะคะว่าอาจารย์เนี่ยจบการศึกษาจากที่ไหนคะ
อ๋อจบจากวิทยาลัยครูเทพสตรีนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนจบมาแล้วกี่ปีคะ
จบตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สามสิบหกปีเนาะอืมสามสิบหกปี
นานเหมือนกันนะคะ
นานค่ะเก๋า
ค่ะ
<laughs>
อาเรียนอาจารย์เนี่ยเรียนจบจากสาขาอะไรคะ
เรียนเอ่อคณะครุศาสตร์นะแล้วก็จบสาขาวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะรับราชการมากี่ปีแล้วคะ
จบปุ๊บก็ทำงานเลย
อ๋อค่ะจนถึงปัจจุบัน
อ่าถึงปัจจุบันนี้ก็สามสิบหกปี
สามสิบหกปีนะคะเอ่อแล้วอาจารย์ครับมีคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะที่ว่าถ้ามีเด็กไม่เข้าใจที่อาจารย์สอนอาจารย์จะทำยังไงคะ
เธอว่าครูทำยังไงในห้องเรียน
ก็ครูก็อธิบายใหม่
อ่าใช่ก็ถ้าเด็กไม่เข้าใจก็ต้องพยายามทำให้เขาเข้าใจให้มากที่สุดโดยการอธิบายบ้างอธิบายเพิ่มเติมยกตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จี้เป็นรายบุคคลนะคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ดูว่า
ค่ะ
เขาต้องการอ่าตรงไหนที่เขายังไม่รู้แล้วก็เราก็ทำให้เคลียร์
แล้วอาจารย์อยู่โรงเรียนนี้มาสามสิบหกปี
โรงเรียนนี้เหรอไม่ถึงอ่ะเพราะครูอยู่หนองม่วงวิทยามาก่อน
ค่ะเอาไม่ถึงนะคะ อ๋อค่ะอาจารย์
สิบสามปี
แล้วอาจารย์รู้สึกไงกับโรงเรียนพระนารายณ์บ้างคะ
เรียนพระนารายณ์ก็ดีนะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะแต่ปัจจุบันเนี้ยรู้สึกว่าเรารับนักเรียนมากเกินไปนักเรียนมีเยอะมากแล้วก็บางทีเรื่องการดูแลการควบคุมนักเรียนคือไม่ถึงกับว่าควบคุมเป็นเป็นเป็นนักโทษไม่ใช่นะก็คือควบคุมนักเรียนอยู่ในระเบียบวินัยอะไรเงี้ยความที่มันมีนักเรียนเยอะแล้วจำนวนครูก็น้อยกว่านักเรียนบางทีมันก็ตามนักเรียนไม่ทัน เธอก็จะเห็นว่าสภาพโรงเรียนเราบางทีมันก็ไม่น่าพอใจในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
เออเช่นความมีระเบียบวินัยของนักเรียนการความเรียนเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการวัดผลเกณฑ์การวัดผลสามารถซ่อมได้นักเรียนทุกคนก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมเอาอย่างเงี้ย
สมัยก่อนคงซ้ำชั้นไม่มี
สมัยก่อนไม่มีจ้ะซ้ำชั้นนะคะเพราะฉะนั้นครูก็อยากจะให้มันซ้ำชั้นเหมือนเดิม
<laughs> ค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะเอ่อทำไมอาจารย์ถึงอยากมาเป็นครูภาษาอังกฤษคะ
ก็เรียนภาษาอังกฤษมันก็เป็นภาษาสากลถูกไหมเราก็สามารถสื่อสารได้เวลาเราไปต่างประเทศอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่ารู้ดำรงชีวิตอยู่ได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งมากเราก็สามารถพอจะงูงูปลาปลาได้ใช่ไหมก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตนะในโลกยุคปัจจุบันเพราะโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกของการโลกของการอะไรอะที่เราติดต่อสื่อสารกันเป็นสากล เป็นโลกที่ไร้พรมแดนเราสามารถที่จะต้องติดต่อกับคนอื่นๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของโปรโมทอาเซียนถูกไหมกลุ่มอาเซียนแค่ในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยเราก็แย่แล้วครูอยากให้พวกเราเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของภาษาเพราะว่ามันจะได้ใช้ภาษาอังกฤษไปสื่อสารหรือว่าไปต่อยอดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนบางทีเนี่ยในโอกาสต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เรียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดก็ต้องมีการค้นคว้าพวกเท็กซ์พวกอะไรที่เป็นของใช้ภาษาอังกฤษเราก็ต้องรู้ตรงนี้ด้วยก็สามารถใช้ไปประกอบอาชีพไปเรียนต่อ
ค่ะครั้งครั้งนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์วัฒนาใจเหมือนมากเลยค่ะที่ให้ช่วงช่วงสัมภาษณ์แก่เรานะคะขอบคุณค่ะ
I will